อืม
อ้วนๆเนี่ย ที่เก็บไปแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ วันนี้ไลฟ์สดมาบุกที่ของพี่เขียวชมไพร
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ดูบรรยากาศ
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
<laughs> เอ้ยนี่นี่กล้วยอะไรนะมัน
อันนี้กล้วย กล้วยอะไรของของพ่อแกไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย มันสีเงี้ยเหรอ
ใช่
กล้วย กล้วย กล้วยไข่ปะอืมกล้วยอะไรวะเออ
โอ้โหหลายกล้วยมากเลยนี่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่
เหรอ
กล้วยเล็บมือนาง
เออ เออ
เนี่ยครับทางเวิร์กนี่แหละ
โอ้โหทุเรียนเพียบเลย นี่กี่ไร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
นี่พามาดูพี่เอ่อ
อืม
ประมาณเจ็ดแปดไร่พี่
โอ้โหได้นะ
นี่ครับพริกที่ว่าเดี๋ยวจะให้ไป
โอ้เนี่ย
นี่นี่นี่พริกนี่
โอ้โหลูกเบ้อเริ่มเลย
เนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่นี่นี่นี่
เขาไปทำทำไอ้
ดูดิเนี่ย
พวก อืมอืมอืมโหแต่มันใหญ่ว่ะโอ้นี่ดูพริกดูพริกโอ้เม็ดเบ้งเลยอ่ะอืมมะเขือนี่เหี้ยแกงป่า
ทุกอย่างปลอดสารพิษหมด
อร่อย อืม
เก็บกินได้เลยอยากกินผักกินเด็ดกินได้เลยพี่
โหน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ครับ
ทำรีสอร์ทเลยเขียว
<laughs>
บ้านหลังเล็ก
โอ้ผมผมชอบมากเนี่ยปกติมาแล้วผมจะไม่อยู่บ้านหรอกจะขึ้นมาอยู่บนนี้แหละ
ๆเออโอ้โห
พ่อแกทำแค่คนเดียวเลยเนี่ย
หน้าทุเรียนต้องต้องมาอะไรอย่างงี้
ผมเชิญเลยเลยพี่
โอ้โห
เชิญกันมาเลย
อืมโหหน้าทุเรียนต้องมาอย่างงี้
ครับนู่นอ่ะ
โอ้โห
ฉีดยาอยู่นู่นพ่อ
อ๋อนั่นน่ะ
ครับทั้งวันอยู่อย่างเงี้ยแกทั้งวันเดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งนี้
อ๋อ นะ
ฝั่งนี้แกก็จะปลูกดำเนินเขาเรียกว่าอะไรตามรอยเท้าพ่อ
อ๋อ
นะใช้ชีวิตแบบพอเพียง
พอเพียง
ทุกอย่างกินได้หมดปลูกพืชหมุนเวียนชะอมมะขาม
อ๋อข้ามมาฝั่งนี้ด้วย
ครับนี่ติดนี้
โอ้โห
บ่อน้ำก็เลี้ยงปลาไว้ถ้าพี่ชายผมอยู่ก็จะได้กินต้มปลาตะเพียน
น้ำป่า โอ้
ไร้ก้าง
ฮะ
อ่า พี่จะงงว่าก้างมันหายไปไหน
ต้มแบบ
ต้มต้มต้มแบบต้มขมิ้นแล้วก็บีบมะนาวยำ
เปื่อย เปื่อยไปเลย
ไม่ไม่ไม่ครับต้มเป็นเนื้อธรรมดาเลยตักกินได้แต่ไม่มีก้าง
อ่ะแล้ว เหรอ
ใช่
อันนี้
ถั่ว
ถั่วฝักยาว โอ้
ถั่วพู แกก็แกทำไปเรื่อยนะพ่อโอ้โหแกไม่ได้หยุดอะทั้งวันอยู่เนี่ย
อืม
อะไรต่ออะไรของแกไม่รู้
ขยันน่ะทำโอ้โหคนเดียว
ครับ
สุดยอด
มาแต่เช้ามารดน้ำ
อืม
ผักหวาน ผักหวานนี่หากิน
ไอ้หนู
ยากแล้วนะพี่
ใช่ใช่ใช่
ผักหวานบ้าน
อืม
ผักหวานป่า
ไอไอ
ข้าวโพด
ไอผักอะไรนะผัก ผักเหลียงผักเหนียง
เหลียงใบเหลียง
เป็นไง
อ่ามีมีมี
มีไหม อยากเห็นต้นนะ
อ๋อในนี้เหรอในนี้ไม่ได้ปลูกไว้ใช่
เออ เหรอ เพราะว่าที่หัวเป้งเขามีตลอดแล้วมันอร่อยผักเหลียงผัดไข่อือหืออร่อย
ครับเหลียงผัดไข่ วิ่งขึ้นไปนี่ทางส่วนในดำนี่รู้สึกจะจานละสองร้อยนะ
อุ้ย
ครับ
เหรอ
แต่แถวบ้านผมนี่คือผัดกินกันแหละ
โอ้สองร้อยเหรอ อืม เออ ดีดีอยู่อย่างนี้
เนี่ยทั้งวันวันทั้งวันข้าวโพดข้าวโพดก็เพิ่งออกรวงแล้วมั้งเนี่ย
เออเออใช่ โอ้นี่ เน้นทุเรียน เยอะเลย
จริงๆปลูก ปลูกอะคือปลูกทุเรียนแต่ว่า ต้องมีร่มเงาให้เขา
ใช่ใช่ใช่
ครับ พอร่มเงาพื้นที่ที่ว่างระหว่างที่ปลูกทุเรียนอยู่เขาก็ปลูกอะไรแซมขึ้นมา
อืม อืม
ข้าวโพดเนี่ยโอ้โหที่แรกนะปลูกฝั่งนู้นอะ เอาไปขายที่ปลูกปลูกแซมนะข้าวโพดนะพี่ขายได้
อืม
หักครั้งหนึ่งอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
โอ้
เนี่ยปลูกปลูกแซมอย่างเงี้ยตามร่องพื้นที่ว่าง
อืม
แต่เขาจะปลูกแบบว่า พอได้แนวเนี้ยปลูกแนวนี้ก่อน
อืม
ปล่อยมันสักอาทิตย์แล้วปลูกแนวใหม่
อืม
ทีนี้ก็หักขายเป็นแนว
อืม
ต้มขาย
ไล่ สีเขียวชมไพร เวียงสะ สุราษฎร์ธานีมาถึงแล้ว สไตล์อัพโหลดมาถึงแล้ว
ตายตัวหินอะไร
อ๋อ STYLE HUAHIN ONAIR
ไปครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมรอ
โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ
ที่บ้าน